รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมกับ บริษัท Homerun Entertainment จำกัด ภูมิใจเสนอ
ชุมชนนิมนต์ยิ้ม ตาลาลาคิดดีทำดีคือไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ชุมชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอด อยู่กันด้วยความรักใคร บางทีก็มีความทุกข์ท้อแท้ในใจ แต่เราไม่เคยไว้วัน เราพอเพียงเราแบ่งปัน ปัญญาและธรรมะจะคอยนำทางพวกเราเสมอ ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจลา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 
ชุมชนนิมนต์ยิ้ม
ตอนแข่งกีฬามหาสนุก
เพื่อความสามัคคีของคนในชุมชน วันนี้อัวและคิดจะจัดการแข่งขันกีฬาสีขึ้น ใครต้องการจะลงแข่งขัน ขอให้เข้ามาลงชื่อในสมุดนี้ไล่เลย สปอนเซอร์หลักของงานนี้มีผู้เดียวหนึ่งเดียวคงนี้คืออัวเอง ขอเสียงปรบมือหน่อย
เหนียวจะตาย
ก็เฮงจอมตื่นนี่นะจะเป็นสปอนเซอร์
เชื่อไม่ได้
เนื่องจากปีนี้ร้านอัวเปิดครบ 10 ปีพอลีก็เลยคิดจะคืนกำไรให้ลูกค้าสักกันนิดหน่อย ซึ่งรางวัลในการแข่งขันก็จะมี ทีวีวิทยุและก็พักลม ต่อไปขอเชิญคงที่จะเข้าแข่งกีฬาออกมาจับฉลากเลือกสีกังไล่เลย
ไปเลย
พี่เบิร์ก ป้าจิ๊ก มะอึก แล้วก็อาหมวยเล็ก ทั้งหมดนี่อยู่สีฟ้า ส่วนสีส้มก็จะมี เจ๊ไฝ
Yes sir
โอ
สวย
อาแจ็คครับผมแล้วก็อาหมวยใหญ่
โอ้โห น่าสนุกจังเลยจะเชียร์ทีมไหนดีล่ะเนี่ย
เอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาว่าจะขอเปิดการแข่งขันณบัดนี้
เปิดเลยเปิดเลย
การแข่งขันแรกเป็นการยิงลูกโทษ ยิงทีมละ3คงคงละลูก ใครยิงได้มากกว่าเป็นฝ่ายชนะ ขอเชิญส่งตัวแทนมากลางไล่เลย
เอาเลยเอาเลยสู้เขานะสู้เขา
เดี๋ยวก็ดูฝีมืออ่อนนะ
เนนปัน
เอาเลย เต็มที่จ้องจุ้ย ความก่อน โชค
เข้าไป
โอ้
ปิ๊งปิ๊ง ฮี ชอบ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 
เข้า
ลูกบอลมีปัญหาหรือเปล่าโกเฮง
เฮ้ยอะไรนี่มังบองแบบเร็วกับที่ใช้เตะฟุตบอลโลกเลยนะ ทีมเลือเตะไม่ดีเองอย่ามาโทษลูกบอลวัวซีมาตรฐานจากฟูฟ่านะรับรองเตะแล้วมังแน่นอนลูกละพังหกสงใจเชิงล้างวัวไล่เลยนะ เตะครั้งแรกเสมอกังสูงต่อสูง
เนนปัน
เนนปัน
ลืมตัวอีกแล้วล่ะครับ
ปรี๊ด เริ่มไล่
ได้เลยครับ แจ็คไม่แพ้ใครอยู่แววแฮ่แฮ่ ไปนะครับ วันของฟุตบอล
ฟัน หน้านั่นน่ะ
ไม่เข้าไม่เข้า
พลังของฟันพลังของฟัน เข้าไปได้ยังไงวะ
แบบเนี้ยโกงชัวร์โกงแน่แน่
โกงอะไรกันล่ะแม่แจ็คมงไซก้อยชัด
ๆเฮ้ยตาฉันมั่งแล้วนะเฮ้ยจ๋า
ขนาดเลย กลิ่นแรงซะด้วย
คอยดูนะ
1-0ทีมสีส้มนำแยว
เจ๊เลยนะคะ
มาแล้วมาแล้ว
แต่เข้า
เยอะ เข้าแล้ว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 เห็นไหมเข้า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 เออแหละแหละแหละชนะชนะเด็กเออแหละแหละ
ผมว่ามันต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆเลย
เดี๋ยวตอนมาอึเตะเรามาจ้องจับผิดพวกนี้กันเลยดีกว่า
เตะนะขอรับ
ไหวนะไหวนะ
นี่นะจับนี่
จะเป็นยังไง
นี่ซ้ายขวา
นั่นไง
นั่นไงโอ้โห
เจอแล้วมานี่มานี่นี่คืออะไรฮะ
คือผม3 2 1อะไรกันอะไรกันไหนไหนไหนมีอะไรกันเนี่ย
นี่เล่นกันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
การแข่งขันยิงลูกโทษทีมสีส้มชนะด้วยคะแนน2-0 การแข่งขันประเภทต่อไปเก้าอี้ดงตี ทีมไหนเหลือผู้เล่นเป็นคงสุดท้ายทีมนางชนะ
อยู่แล้ว ชนะให้ได้ชนะให้ได้
เสร็จ
เขานั่งกันไปแล้ว
แก่แล้วก็เงี้ย
รอบต่อไป
มัน
เหลือ4 คนเองนะ
หนุ่มสาว
เหลือ3ตัวเหลือ3ตัวเหรอ
เด็กๆเร็วกันนะ
แม่ว่างพอดีเลยเดี๋ยวใครมาจับเอ้ยโอ๊ยเจ็บเจ็บ
พี่เบิร์ดลอยแล้วครับเสร็จแล้วล่ะครับงานนี้
ใบเหลืองอาเบิร์กฟาว
หมวยไหนจะได้
พี่น้องอะไรเงี้ย
หมวยไหน
ชวบเกมที่2ผู้ชนะไล่แก่สีฟ้า
เก่งมากเก่งจริงเลย
แต่ว่าอาปาเดี๋ยวโดนเข็มตำอ่ะต้องมีใครเอาเข็มมาวางไว้แน่ๆเลย อะพี่หมวยใหญ่โชคร้ายเองต่างหากอย่ามาโทษคนอื่นสิ
หรือเจ็บมากไหมอ่ะอาหมวยใหญ่อ่ะ
เจ็บมาก
เป็นแผลต้องติดพักสเตอร์ยาตาแพงได้จิบกาแฟแปะปุ๊บหายปั๊บหาซื้อไล่ที่ล้างโกเฮงเท่านั้นอย่าลืมนะ
ตลอดแหละ
อุ๊ย หายเจ็บจริงๆด้วยอาตา
เนียนจริงๆพ่อลูกคู่นี้พอกันเลย ใช่
เอาละก่อนเริ่มเกมสุดท้ายเราต้องให้เวลานักกีฬาพัก3 นาทีถ้างั้นช่วงนี้น้ำดื่มเกลือแร่ตาเกลือเตอร์เลตแก้กระหายจากล้างอ้วนเองเอาไปกินไล่เลยอ่ะ
แหมขอบใจนะโกเฮงกำลังหิวน้ำอยู่พอดีเลย
ไม่ต้องขอบอกขอบใจอะไรหรอกพวกละ50เท่านั้น
โอ้ย
อย่าลืมนะพวกเราถ้าอยากซื้อของลีมีคุณภาพต้องไปที่ร้านโกเฮง
รู้แล้ว
นิดหน่อยนะเอาละต่อไปเป็นเกมสุดท้ายเกมตักสิงเกมนี้ก็คือขี่ม้าส่งเมืองที่กับวิ่ง300 เมตรใครถึงกล่องเป็นผู้ชนะเริ่มไล่
เน้นปัน
พี่แจ๊ค
ว่าไง
มีฉลามซุปเปอร์ปลาร้าคาปี
แล้ว
ไม่ไหวเหม็นนี่
แล้วก็สู้
เน่งทางแบบนี้ไม่ถูกนะครับแบบนี้มังเปล่าเนี่ย
เอ้าก็อาตมาไม่อยากให้การแข่งขันจบเร็วนะโยม
นั่นสิก็ยังไม่บรรลุจุดประสงค์หลักของงานเลยจะรีบจบได้ยังไงกันงานกีฬาสีครั้งนี้จัดขึ้นก็เพื่อความสามัคคีแต่พวกโยมต่างคนต่างก็คิดแต่จะเอาชนะกันจนลืมไปแล้วว่าโยมทุกคนน่ะต่างก็อยู่ในชุมชนเดียวกันเป็นคนบ้านเดียวกันถ้าชนะได้ของรางวัลไปและมันทำให้พวกโยมมองหน้ากันไม่ติดต้องเลิกคบกันโยมคิดว่ามันคุ้มกันแล้วเหรอ
คิดไปเนาะ
ใช่ สาธุสาธุครับ
โอ้ขอโทษนะครับที่แอบติดตั้งเครื่องบังคับลูกบอลเอาไว้น่ะ
ไม่เล็กก็ขอโทษนะคะที่แอบโยนเข็มหมุดลงไปบนเก้าอี้อะค่ะ
ให้อภัยกันนะชุมชนเรารักกันทุกคนนะ ใช่
รักกันไว้
เอาไว้เราก็จะมีความสุขนะ ไม่ใช่ดีซึ่งกันและกันนะใช่แล้วใช่แล้ว
ขอรับฉัน รับไม่ได้
นิมนต์ยิ้มเดลี่ คนดีไม่คอร์รัปชัน
รอด้วยรอด้วย
อ้าวนี่จ้าฝีมือป้าเองนะรับรองอร่อยสุดๆ
ขอบคุณครับ
นี่จ้า
น่าอร่อยจังเลย
นี่จ้า
ขอบคุณป้าจี๊ดมากเลยนะที่มาทำอาหารให้เด็กๆทุกวันแบบนี้ นี่เป็นค่าอาหารของพรุ่งนี้นะ
ขอบคุณมากค่ะท่านผอ.
เร็วๆตามมาตามมาตามมา
อันนี้จ้าหมดพอดีเลยนะจ๊ะ
โอ๊ยปวดท้องปวดท้องจังเลย
โอ๊ยปวดท้องป้าจี๊ดสงสัยอาหารเป็นพิษแน่ๆเลย
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยทำไมทุกคนปวดท้องกันหมดหรือว่า เพราะเราไปซื้อของหมดอายุมาทำอาหาร
โอ๊ยปวดท้อง
อยากได้กำไรเพิ่มเลยซื้อของหมดอายุมาทำให้ท้องเสียกันทั้งโรงเรียนแบบนี้ไม่คุ้มเลยนะครับแบบนี้ก็เป็นการคอร์รัปชันอย่างหนึ่งผู้ว่าจ้างก็เสียหายผู้บริโภคก็เป็นอันตรายบาปเต็มๆเลยนะครับเนี่ย
ป้าขอโทษจ้า
ลาลาลาคิดดีทำดีคือไว้ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ชุมชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอดอยู่กันด้วยความรักใคร บางทีก็มีความทุกข์ท้อแท้ในใจแต่เราไม่เคยไว้วัน เราพอเพียงเราแบ่งปันปัญญาและธรรมะจะคอยนำทางพวกเราเสมอ